ผมก็จะมารีวิวนะครับตู้ลำโพงตู้แขวนนะครับอีก 3 รุ่นนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นรุ่นอะไรบ้างนะครับ มาดูกับผมกันเลยนะครับอ่ะรุ่นที่ 1 ก็แล้วกันนะครับ รุ่นที่ 1 จะเป็นตัว WL นะครับ-12P นะครับ ตัว tweeter ที่ใส่ก็จะเป็นคอมนะครับ CC นะครับ ดอก LA 712 นะครับ เป็นดอก 12 นิ้วนะครับ เป็นตู้แขวน 12 นิ้วนะครับ มี network ข้างในให้ด้วยนะครับ ราคา1ใบอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับ สามารถเอาไปใช้งานได้เลย เป็นตู้ประกอบสำเร็จนะครับถัดมาตัวนี้นะครับก็จะเป็นตู้ 12 นิ้วเหมือนกันนะครับ จะเป็นตัวซีรีส์ที่เรามียอดขายสูงสุดนะครับ จะเป็นตัว V6 นะครับ ดอกที่ใส่ข้างในก็จะเป็นดอก NPE นะครับ 12 นิ้วนะครับ 12 F05 นะครับ มี network ข้างในด้วย แล้วก็เสียงแหลมนะครับ จะเป็นตัวรุ่นนิยมเหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นตัว CNS นะครับตอง 8 นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 500 วัตต์นะครับ ดอกตัวนี้ก็อยู่ที่ 400 วัตต์นะครับ มี network กันด้วย ราคา1ใบอยู่ที่ 4,200 บาทนะครับ 4,200 บาท ยกไปฟังที่บ้านได้เลยนะครับ ตรงนี้ ส่วนตัวถัดมาตัวสุดท้ายตัวนี้จะเป็นตัวน้องสุดนะครับ ตัวน้องสุดก็คือจะเป็นตัว line array นะครับ ก็คือจะเป็นตัว DEE HUB นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคานะครับ 3,390 บาทนะครับ ดอกที่ใส่ข้างในเป็นดอกโอบอ้อมนะครับ 4831 นะครับ แล้วก็เสียงแหลมก็จะเป็นตัวทอร์นาโดไม่มี network เราใส่ฟรีแค่ 1 ตัวค่า 2.2 ไมโครฟาราดนะครับอ่ะได้ฟังไอได้ชมราคากันไปแล้ว เรามาฟังเสียงกันว่าน้ำเสียงแต่ละรุ่นเป็นยังไง ค่อยเลือกซื้อกันนะครับ มาฟังกัน อันนี้รุ่นที่ 1นะครับ รุ่นที่ 1นี่ครับ ตัวที่ 2กลับมาตัวที่ 2กลับมาตัวที่ 2ครับตัวที่ 2อันนี้ตัวที่ 2นะครับเดี๋ยวเล่นเกมไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวให้ฟังดู ตัวที่ 1นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในเรื่องของเสียงนะครับ ตู้แต่ละรุ่นนะครับ สนใจตัวไหนรีบทักแชทกันเข้ามานะครับผมขอบคุณครับ